ท่านขอรับวันพรุ่งนี้มีพิธีบรรลุนิติภาวะ ท่านหลัวท่านต้องการพูดอะไร ข้าเพียงแค่ต้องการทำภารกิจที่ได้รับเป้าหมายมาจากวัดต้าหลีให้สำเร็จเท่านั้น มองจากท้องฟ้าแล้วฝนน่าจะตกนะขอรับ ข้าเกรงว่าด้วยตำแหน่งของข้าคงจะยากนัก ตาแก่ผู้นี้ในราชสำนักก็ไม่ต่างอะไรไปจากยายแมงมุม ไม่ว่าผู้ใดจะเคลื่อนไหวก็มักตามหลังข้าเสมอ ยิ่งเจ้าอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางมากเท่าไหร่ผู้คนก็จะเดินตามเจ้ามากเท่านั้น มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจหรอกนะว่าเจ้าจะทำอะไรแล้วผู้จะเดินตาม หากมีการเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง เจ้านะรับรู้ได้งั้นหรือ ข้าผู้น้อยขอตัวลา นายท่านหลัวเฟิงผู้นี้ คนจากโชซอนฝั่งเหนือและคนของนครมังกรของเรามักมีข้อผิดพลาดกัน มันก็ไม่ต่างอะไรไปจากเขายามนี้หรอกไม่รู้ว่าจะไปพึ่งพาใคร เช่นนั้นพวกเราควรทำเช่นไรขอรับ องค์ชายต้องการอำนาจของตระกูลหลัวดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องช่วยตระกูลหลัวเพื่อให้พวกเขาอยู่ฝั่งเดียวกับองค์ชาย สายฝนที่กระหน่ำในวันพรุ่งนี้เหล่านักฆ่าที่ซ่อนตัวอยู่ย่อมเคลื่อนไหวแน่ เวลานี้พวกมันเพียงแค่ซุ่มอยู่ในเงาที่มืด หากว่าสบโอกาสแล้วก็พวกมันจะต้องโจมตีตระกูลหลัวอย่างทันทีแน่ ในเวลานั้นมาถึงเราเพียงแค่ดำเนินการทำการช่วยตระกูลหลัวในยามที่ตกอยู่ในอันตรายเท่านั้น หากว่าเวลานั้นมาถึงพวกมันคงไม่อาจที่จะปฏิเสธน้ำใจเราได้ ใต้เท้าขอรับยามนี้หลัวเสียวเสียวนางได้พาสาวใช้เข้าสู่ตระกูลเจ้าแล้วขอรับ จงไปจับตาดูต่อแล้วค่อยไปรายงานหากมีอะไรเกิดขึ้น ขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าตระกูลหลัวข้าล่ะอยากจะเซอร์ไพรส์พวกเจ้าจริง เรามาจับตาดูกันเถอะว่าจากนี้ไปจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก ว้าว สุดยอดไปเลย แม่หนูน้อยเจ้าอย่าได้เกลียดข้าเลยนะ ยายสาวใช้หน้าอัปลักษณ์คงเป็นเพราะว่าเธอสินะที่ทำให้พี่ลั่วหงไม่สนใจในตัวข้า ในเมื่อเขาไม่สนใจในตัวข้า มันก็ย่อมไม่มีใครได้รับความสนใจจากเขา ไม่ว่าจะอำนาจหรือความรักมีแค่ข้าเท่านั้นที่ควรจะได้รับมัน ใต้เท้าขอรับบัดนี้บุตรสาวของข้าได้นำคนของตระกูลหลัวมาแล้วขอรับ ข้าเชื่อว่าหลัวหงเขาจะต้องมาที่นี่เร็วๆนี้แน่ขอรับ ดีมาก เช่นนี้เราก็รอให้เขาแสดงตัวก็พอ พรุ่งนี้จะมีพิธีบรรลุนิติภาวะ เจ้าจงเตรียมการทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้ผิดพลาดล่ะ ทราบแล้วขอรับใต้เท้า ให้ท่านลุง การเตรียมการเป็นเช่นไรบ้างขอรับ ทำความเคารพนายน้อย เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ดูจากท้องฟ้าแล้วเหมือนว่าฝนจะตกเลยนะครับ ก็เป็นฤดูของมันนี่นานายน้อย หากว่าฝนฟ้าจะตก ฝนฟ้าจะคะนอง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อ่า สิ่งที่ควรจะมา มันก็ย่อมมาเสมอ หากว่าฝนตกแล้วฟ้าย่อมแจ่มใส นี่มันคือสัจธรรมของโลก วันพรุ่งนี้คืองานวันเกิดของข้า ข้าต้องขอขอบคุณลุงเฉินมาก เพื่อประโยชน์ของนายน้อยแล้ว ต่อให้ข้าต้องเสียสละชีวิตข้าก็ยอม นายน้อยเจ้าคะคุณหนูไปยังคฤหาสน์เจ้าตั้งนานแล้ว นี่ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว คุณหนูยังไม่กลับมาเลยเจ้าค่ะ แต่ไหนแต่ไหนนางก็เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้ว บางทีนางอาจจะลืมเวลาก็ได้ ส่งใครก็ได้ไปตามนางสิ คือว่านะคะ คุณหนูได้กล่าวไว้ว่านางต้องการที่จะไปเล่นสนุกหากว่านายน้อยไม่ไปเรียกคุณหนูด้วยตัวเองนางจะไม่ยอมกลับนะเจ้าค่ะ โอเคโอเคหลัวเสี่ยวเสี่ยวผู้นี้ช่างรนหาที่เสียจริง หากว่านางกลับมาก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะจัดการกับนางอย่างเข้มงวดแน่ ลุงเฉินขอรับ ข้าขอตัวไปรับตัวแม่นางเสี่ยวเสี่ยวก่อนนะครับ ท่านอย่าได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย อ่า พาข้าไปหาเจ้าตงไห่หน่อยสิ ข้าจะพาเขาไปด้วยน่ะ เจ้าค่ะ นายน้อยมีอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ ลมแรงเนาะ จงรีบไปบอกเจ้าตงฮานซะว่าให้รีบนำหน่วยองครักษ์ทั้งหมดมาด้วย เจ้าค่ะ แถมฝนก็จะตกแล้วด้วย ให้พวกเขาตามมาให้ไว องครักษ์เจ้า เสี่ยวหง นายน้อยขอให้เจ้าไปพบกับเขา แล้วก็เรียกเราองครักษ์ไปด้วยน่ะ อืม นายน้อยเขาต้องการจะทำอะไรนะ ทำไมต้องเรียกเราองครักษ์ไปด้วย นายน้อยต้องการที่จะไปตระกูลเจ้าเพื่อไปรับคุณหนู แต่เพราะเหตุใดต้องพาคนไปเยอะ อันนี้ข้าก็ไม่ทราบ อ่า เป็นเช่นนี้นี่เอง แล้วนายน้อยได้พูดอะไรอีกหรือเปล่า ใช่แล้วนายน้อยได้พูดอะไรอีกหรือเปล่า หายากนะที่นายน้อยจะเรียกเราไปทั้งหมดแบบเนี้ย เป็นไปได้หรือเปล่าว่านายน้อยอาจจะพาพวกเราไปกินเลี้ยงกันน่ะ อืม นายน้อยยังกล่าวว่ารมแรงเหมือนฝนจะตก อะไรประมาณนี้น่ะ เหล่าเจ้าเจ้ารู้ความหมายของมันหรือเปล่า ใช่แล้ว เจ้าช่วยแปลหน่อยสิ ในความคิดเห็นของข้า เข้าใจละ เข้าใจแล้วนายน้อยต้องการให้พวกเรานำร่มไปด้วยยังไงล่ะนายน้อยของเราช่างปราดเปรื่องเสียจริง หากว่าพวกเจ้าต้องการที่จะออกไปข้างนอกพร้อมนายน้อยแล้วก็อย่าลืมข้าผู้นี้ด้วยคนแซ่อย่าได้กังวลไปเลยข้าไม่ก่อปัญหาอันใดแน่ข้าเพียงแค่จะตามพวกเจ้าไปก็เท่านั้น ลุงหวัง เอ้าทำไมท่านไม่ไปทำแปลงดอกไม้ของท่านล่ะ ท่านต้องการที่จะสนุกกับพวกเรางั้นหรือ เราน่ะเพียงแค่ต้องการที่จะไปรับคุณหนูเอง ข้ารู้ข้าเข้าใจข้าก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกนานแล้วเช่นกันข้าออกไปข้าก็ต้องการที่จะหาความสนุกให้ตัวเองบ้างนะเจ้าเข้าใจใช่ไหม ลมพัดมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือช่างเย็นเสียจริง ทันใดผู้แข็งแกร่งก็ปรากฏกาย มันใช่เวลาไหมที่พวกแกมาที่นี่เนี่ย รู้หรือเปล่าว่ามันทำให้ฉันนั้นขาดอารมณ์ในตำลังที่สุนทรี ทำความเคารพนายน้อยขอรับ นายน้อยขอรับพวกเราทุกคนมาอยู่ที่นี่แล้วพวกเราไปกันเถอะ เอาล่ะก่อนอื่นพวกเจ้าจงยืนตรงเคารพธงชาติเพื่อให้ข้าสำรวจหน่อยสิ เออไม่แล้ว เยี่ยมมากกระฉับกระเฉงดีมาก ใช่ยอดมากเลย <coughs> ฮะ ว่าไงนายน้อย เออ ท่านผู้อาวุโสท่านคือใครงั้นเหรอ เน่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 ตาเฒ่าคนนี้คือใครอ่ะ หืมเมื่อกี้มันตกงั้นเหรอ นายน้อยขอรับคนผู้นี้มีชื่อว่าลุงหวังขอรับเขารับหน้าที่ในการดูแลสวนของเราครับ อ่าเป็นเช่นนั้นงั้นเหรอ เอาละฉันก็รบกวนไปยืนอยู่ข้างหลังสุดเลยนะ เริ่มออกเดินทางได้ คฤหัสถ์ตระกูลเจ้า คนตระกูลเจ้าข้าลัวหงมารับน้องสาวข้าแล้ว นายน้อยหลัว เชิญเจ้าค่ะ นายน้อยครับ ทำได้ดีมากเหล่าเจ้าเอ๋ย ข้าจะไม่เข้าไปในจวนของเจ้าละ บอกให้เซี่ยวเซี่ยวนางออกมาเถอะ หากว่านายน้อยไม่เข้ามา ข้าเกรงว่านางจะไม่ออกมาได้นี่สิคะ นายน้อยครับ คำพูดและบรรยากาศดูไม่ดีเลย จะเข้าไปไหมขอรับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหนูของนายเสี่ยวเสี่ยวตัวน้อย และยายเต้าหู้น้อย ตอนนี้อยู่ข้างใน ยังไงก็ต้องเข้าไปแหละ ทิ้งบางส่วนเอาไว้ข้างนอก และให้ผู้แข็งแกร่งตามพวกเรามาซะ ไปกันเถอะ แย่ละ ประตูปิดแล้ว ซุ่มโจมตีนักฆ่างั้นหรือ แย่ละนายน้อยอยู่ข้างใน พวกเราต้องรีบไปช่วย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ลองดูสิสิมีคนจำนวนมากกำลังเดินมาตามถนน ตะวันตก ตะวันใต้ ตะวันออก เส้นทางของพวกเราถูกปิดกั้นจนหมด เหมือนว่านี่จะไม่ใช่สถานการณ์ธรรมดาธรรมดาแล้ว ท่านหลัวขอรับ ยามนี้เหล่ากลุ่มชุดดำได้เริ่มการเคลื่อนไหวแล้ว เราจะทำอย่างไรดีขอรับ ในเมื่อใต้เท้าคนนั้นกล่าวว่าให้อยู่นิ่งๆ พวกเราจะทำอะไรได้ล่ะ อีกทั้งนี่ก็เป็นชะตาของนายน้อยหลัวตั้งแต่เกิดมาแล้ว มันช่างน่าเศร้าจริง เราไม่อาจที่จะขัดบัญชาสวรรค์ได้หรอก อีกอย่างเขาเลือกเกิดในตระกูลหลัวเอง เราจะทำอะไรได้ เราเพียงแค่ต้องจับตาดูสนามรบอย่างเดียวก็พอ ข้าหวังเพียงแค่ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหล่าพี่น้องของเขาอย่างเดียวก็พอ ท่านเฉินขอรับ ยามนี้เราคนใช้ได้ซ่อนตัวอยู่ในห้องมืดแล้วขอรับ ท่านอย่าได้กังวลไปเลย อ่า เจ้าเองก็ไปซ่อนตัวซะ ขอรับ หลังจากผ่านมาตั้งหลายปี ในที่สุดวันนี้ข้าก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนดาบของข้าอีกต่อไปแล้ว เหล่ากษัตริย์ทั้งหลายจงรับฟังเสียงคำรามของมังกรข้า นายน้อยหลัว เชิญเจ้าค่ะ นายน้อยครับ ทำได้ดีมากเหล่าเจ้าเอ๋ย ข้าจะไม่เข้าไปในจวนของเจ้าละ บอกให้เซี่ยวเซี่ยวนางออกมาเถอะ หากว่านายน้อยไม่เข้ามา ข้าเกรงว่านางจะไม่ออกมาได้นี่สิคะ นายน้อยครับ คำพูดและบรรยากาศดูไม่ดีเลย จะเข้าไปไหมขอรับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหนูของนายเสี่ยวเสี่ยวตัวน้อย และยายเต้าหู้น้อย ตอนนี้อยู่ข้างใน ยังไงก็ต้องเข้าไปแหละ ทิ้งบางส่วนเอาไว้ข้างนอก และให้ผู้แข็งแกร่งตามพวกเรามาซะ ไปกันเถอะ แย่ละ ประตูปิดแล้ว ซุ่มโจมตีนักฆ่างั้นหรือ แย่ละนายน้อยอยู่ข้างใน พวกเราต้องรีบไปช่วย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ลองดูสิสิมีคนจำนวนมากกำลังเดินมาตามถนน ตะวันตก ตะวันใต้ ตะวันออก เส้นทางของพวกเราถูกปิดกั้นจนหมด เหมือนว่านี่จะไม่ใช่สถานการณ์ธรรมดาธรรมดาแล้ว ท่านหลัวขอรับ ยามนี้เหล่ากลุ่มชุดดำได้เริ่มการเคลื่อนไหวแล้ว เราจะทำอย่างไรดีขอรับ ในเมื่อใต้เท้าคนนั้นกล่าวว่าให้อยู่นิ่งๆ พวกเราจะทำอะไรได้ล่ะ อีกทั้งนี่ก็เป็นชะตาของนายน้อยหลัวตั้งแต่เกิดมาแล้ว มันช่างน่าเศร้าจริง เราไม่อาจที่จะขัดบัญชาสวรรค์ได้หรอก อีกอย่างเขาเลือกเกิดในตระกูลหลัวเอง เราจะทำอะไรได้ เราเพียงแค่ต้องจับตาดูสนามรบอย่างเดียวก็พอ ข้าหวังเพียงแค่ว่าเราสามารถที่จะช่วยเหล่าพี่น้องของเขาอย่างเดียวก็พอ ท่านเฉินขอรับ ยามนี้เหล่าคนใช้ได้ซ่อนตัวอยู่ในห้องมืดแล้วขอรับ ท่านอย่าได้กังวลไปเลย อ่า เจ้าเองก็ไปซ่อนตัวซะ ขอรับ หลังจากผ่านมาตั้งหลายปี ในที่สุดวันนี้ข้าก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนดาบของข้าอีกต่อไปแล้ว เหล่ากษัตริย์ทั้งหลายจงรับฟังเสียงคำรามของมังกรข้า